ทุกคน ตอนนี้กำลังสิพาน้องทรายไปย่างตลาดกลางคืน
ยังไม่เคยมาครับ
<laughs> ฮะ
ยังไม่เคยมา
ยังไม่เคยมาใช่ไหม
ไม่รู้ด้วยว่ามี
ไม่ฮะไม่รู้ไม่รู้ด้วยว่ามี เอ้ยมันต้องมีสิ
มันมีทุกแขวงเลยใช่ไหมตลาดกลางคืน
อ่าก็อาจจะไม่ทุกแขวง แต่ตลาดมีทุกแขวง
อ๋อ
เออแต่มันจะเป็นอย่างนี้ไม่รู้มันจะทุกแขวงหรือเปล่า
ครับ
นะครับ เนี่ยมันดูก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ หมู่ครูที่มาหลวงน้ำทา ข้างธนาคารการค้าต่างประเทศลาวมหาชนนี่แหละ เมื่อก่อน ตรงนี้อะครับ ตรงตลาดในเอ็ม มันมันไม่เป็นอย่างนี้นะเขาเพิ่งทำใหม่นะ อ่าเพิ่งเสร็จนะนี่
อ๋อ
นะครับเพิ่งเสร็จ มันก็จะเป็น แบบสีสันหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับ ครับ ไปดูที่ว่าในตลาดมีอะไรน่าสนใจ นะ
อ่ะวัยรุ่นเยอะ
นะ
ตลาดกลางคืน
<laughs> ดูที่ตลาดตลาดขาวไหมเอ็ม
ขาวครับ
<laughs> ตลาดตลาดขาว
เด็ก
โอ้ตลาดขาวเลยนะ น่ะตลาดขาวเลยเอ็ม อืม
Nói như thế đấy anh ngại quá. Mà nói không ra một cái gì luôn. Nói không nên lời luôn.
<laughs> เอ็ม ขาวไหม
ขาวครับแต่
ขาว
แต่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
<laughs> ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> ขาวแต่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นี่แต่คนตอนนี้ย่างเข้ามาในในตลาดโซนทางในก็จะมีการ ขายเครื่องขายของขายอาหารขายผักขายมีขายบัดทุกอย่าง อันนี้ขายเค้กญี่ปุ่น แต่ว่าคนเราซื้อมีกล้วยอีก อันนี้กล้วย ลำไย โอ้ อันนี้มีผัก หืมสตรอเบอรี่
มีว่าปลูกอยู่นี่
สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ นะ ในนี่เป็นนี่
นี่ใครจะกิน
อะโวคาโด อะโวคาโดมาจากปากซองและเอ็ม
โอ้โหมาไกลเชียว
โอ้มาไกลมาไกลมาไกล มาไกลมาไกล อันนี้หน่อไม้ ขายหน่อไม้ขายมก เออมีสองมกเคย หูหมู โอ้ ตัวมอนตัวมอนตัวไหมนี่ อันนี้แซ่บ อันนี้ หวาย หวายหวาย โอ้มืออื่นเฮานี่จัดหวายเลยนี่จัดหนักเลยหวายมืออื่นนี่ เป็นการขายอาหารตอนแลง
ตลาดกลางคืนได้แค่
มีปิ้งปลา
เฮ้ยโซน
เอ็ม
ครับ
เคยเห็นไก่ครึ่งตัวไหม
ไม่เคยครับ
นี่ไง
อ๋ออีกครึ่งตัวเขาซื้อไปแล้ว
ใช่ ไก่ครึ่งตัว <laughs> อันนี้ไก่ครึ่งตัวนะครับ <laughs> ไก่ครึ่งตัว โอ้ เป็นพวก อันนั้น ทูนบ่
ลามบอน
อ่าหลามบองหลามบอง หลามบอง โอ้อาหารอร่อยแซ่บๆครับ
มัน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 
มัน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 ก็จะปานประมาณนี้แหละ ครับประมาณนี้แหละ
ยำสกองสกอง
โอ้อันนี้อันนี้เผือก ขนมขนมเผือก ก้อนหนึ่งสิบพัน แซ่บเด้ แซ่บเด้เอาก้อนหนึ่ง นานว่าแล้วนะมันเอาก้อนหนึ่ง บอกเอาสองก้อนซะนะ ฮะ เอาสองก้อนแม่
ดีใจนะ
เออ เอาสองก้อน เนี่ยได้ก้อนเดียวไปเลยวันนี้ <laughs> เออ เอาเขาเอาก้อนหนึ่งได้บ่นี่ ฮะได้บ่ ก้อนหนึ่งได้บ่ อ่าได้อ่าก้อนหนึ่งได้ได้ก็เอามาซะนะ บ่พอได้สามคนนี่นะ อันนี้คือขนมหยัง ฮะ ขนมบ้าบินอ้าวกินมันสิบ่บ้าบ่ซะนะ ฮะ กินแล้วบ้าได้เนี่ยบ้าบินนี่นะ เอาก้อนเอาก้อนหนึ่ง เอาก้อนหนึ่งซะเอาก้อนแซ่บก้อนที่มันแซ่บๆเด้อ <laughs> นั่นแหละ วับ โอ้ก้อนฮ้อนๆได้น่ะฮ้อนบ่
คนมึงก็เฮียนหนังสือก็ว่าไป
เฮ้ยฮ้อน เบิ่งดูล่ะฮ้อนแท้บ่ล่ะ ฮ้อนแท้บ่ล่ะ โอ้อุ่นๆ เอ็ม ไปไหนล่ะ เพื่อนหนีหมดแล้ว
พับส้นก็ได้
ตกลงแล้วมันน้ำอะไร
ยังไม่จบอีก
<laughs> ตกลงมันน้ำอะไร
คิดว่ามันจบแล้วครับส่วนลำไย
ฮะ ลำไยใช่ไหม
เออลำไยครับ
ลำไยนะโอ้ อืม
ถ้าเรานึกไม่ออกเราก็ตั้งชื่อมันใหม่
อืม
ชื่ออะไร
ชื่ออะไร <laughs> ตกลงแล้วมันน้ำอะไร ก็ซื้อน้ำลำไยแต่จะเป็นน้ำอะไรไม่รู้ โอ้ยเนาะ อืม
ต้องลองต้องมาลองชิม
ใช่ใช่ต้องลองชิม
มาเอาน้ำเขามา
ในโซนนี้ก็ นักท่องเที่ยวก็จะมาซื้ออาหารนะครับ ซื้ออาหารในตลาดในจุดนี้แล้วก็จะมานั่งทานกันตรงนี้นะครับ มานั่งทานอย่างนี้ครับ ครับ <laughs> ก็อย่าลืมนะครับถ้าหากมีโอกาส มาที่หลวงน้ำทาก็มาแวะตลาดกลางคืน ประมาณนี้แหละ ตกลงกันน้ำลำไยใช่ไหม
ไม่จบ ลำไยครับ
<laughs> น้ำลำไยนะเออ อืม อันนี้เป็ด เป็ด เป็ดหมุน ไม่ใช่เป็ดหันนะ เป็ดหมุน หมุนติ้วๆเลย อ่า <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีเจ้า
อืม สวัสดีเจ้า
บ้านเดียวกันนะ ใจ
อืม มากี่วันแล้วครับ
กำลังมา
เพิ่งมาถึง แล้วไปเที่ยวไหนบ้างนี่
กำลังมาถึง
มี
จีนจะไปจีน
อ๋อจะไปจีนต่อ
ยูเหรอ
อ๋อ อืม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 
ยูยูยูจะไปไหน
ผมถึงแค่ตรงนี้ครับ
เดี๋ยวตรงนี้
ครับ
ลูกพะเยามาเออลูกพะเยามามาจาก
เวียงจันทร์ฮะ
เวียงจันทร์นะ
มาจากเวียงจันทร์
ไปทางนู้นมาทางนี้
ครับ ไปเวียงจันทร์นั่งเครื่องมานี่ ก็พรุ่งนี้จะไปเดินป่า ครับ
ADVENTURE ไปเดินป่าแถวไหน
คนเวียงจันทร์ครับ
ฮะ
เป็นคนเวียงจันทร์ครับ
โอ้โอ้ยเจ้าพ่อเจ้าแม่ก็นึกว่าเป็นคนไทยแลนด์
โอ้ ไม่ใช่ครับ คนลาว
เออแต่เก่งกูเก่ง
<laughs> เป็นคนลาว ครับ เป็นคนลาวครับ ครับ พรุ่งนี้ไปเดินป่า
ถ้าไปเดินป่าโซนไหน
ขึ้นเวียงภูขาครับ บนยอดเขา ไปแคมปิ้ง โอ้ตอนเช้าทะเลหมอกตึมเลยครับ สวยมาก
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรเวียงภูคาเหรอ
อ่า เมืองเวียงภูขา
เวียงภูคา
ครับ เมืองเวียงภูขานะครับ
ไม่ป้า
ครับ
ป้ามักไม่ชอบขึ้นเขาขึ้นเขา
หืม อ๋อเหรอฮะ
เวียงอะไรนะ
เวียงภูขาครับ ครับ
ลูกเพิ่งไปเดินที่แคชเมียร์มา
อ๋อเลยฮะ
แคชเมียร์อินเดีย
อืม รู้ครับ โอ้สุดยอดครับ ครับ ถ้าอยากดูสถานที่สวยๆในลาวนะครับ search เข้าไปที่ Joe Discovery ครับ
โจ
ครับ เป็นเพจ
โจ
เป็น Facebook นะครับ Joe Discovery ครับ
อ๋อ โจนี่ใช้ J O E
J O E ครับ
yes ไม่ไม่ไม่
<laughs>
เป็นเป็น
ครับ
Facebook เหรอ
ครับ เป็น เป็นเพจครับ
เป็นเพจอะไรนะโจ
ครับ ครับ
J
J O E ครับ
Discovery
อ่า Discovery ครับ
อ่า Discovery
ครับ ครับ ครับ
Discovery ลาว
อ่า ลาวเป็น Facebook ครับ
อ๋อขอ sorry sorry
ครับ ได้ ได้ได้เหมือนกันครับ ได้เหมือนกันครับ
ไม่เป็นไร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 
ได้ได้เหมือนกันครับ อ่า
Discovery
ครับ
yeah
อ่า เสื้อจะเป็นเสื้อสีเขียวตัวนี้ครับ
อ๋อโอเค
ครับอ่า ตัวนี้ก็ได้นะครับ
มิสเตอร์โจ
อันนี้เป็นเพจนะครับ
ขอดูก่อน
ครับ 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 ก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆในประเทศลาวทั้งหมดนะครับ
ถนนศรีปทุมที่ไหนนี่
ฮะ
ถนนศรีปทุมที่ลาวก็อันนี้มันเบอร์ไทยแลนด์นี่
ครับ
ฮะ
ครับ ใช่ครับ
คนไทยอ่ะ
คนลาวครับ
อ้าวแล้วทำไมไปอยู่ที่ไทยอ่ะใช่
เป็น เอ่อ เป็นคนลาวครับ เป็นคนลาว
ใช่ใช่
ครับ เป็น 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 จริง ๆ เป็นคนลาวครับ อ่ะ อันนี้คือที่หลวงน้ำทาเลยนะครับ เป็นชนเผ่า เอ่อ มูเซอร์แดงครับ มูเซอร์แดง เขามีตำนานนะครับ มูเซอร์แดงนี่ ผู้หญิงอายุ แปด ปี เจ็ด ปี สิบ ปี
ไม่ไม่ใช่เพจของเขาไง
นะฮะ ครับ
เพจของเขาเรายังไม่ได้ add on ไงเพียงแต่ว่าดูว่าเขามี
ครับครับ
story อะไรบ้าง
ครับครับ
เหมือนที่เขาคุยอยู่ตรงนี้ไหม
หรือเปล่าใช่ไหมครับ
อ่าแค่นั้นแหละ
อ่าครับครับ
อ่าเพราะว่าเพราะว่าโอเค Discovery อ๋อ
ครับ <laughs> ครับครับถ้าเป็นลาว Joe Discovery ลาวจะเป็น Facebook ครับ
ไม่ อ๋อจะได้ใครแพ้
ครับ
อ่าเมื่อกี้
ครับผม
ไม่ขึ้นเหรอว่าจะไปขึ้นดอยอะไร
อ๋อเอ่อจะไปที่เวียงภูขาโชว์ฮะลองลองลองเลื่อนเลื่อนไปล่างๆดูครับไปมานานแล้วกำลังจะไปใหม่ครับ
อันนี้มันเฟือง
ภูผาคะ
ครับเวียงภูขานะครับ
ภูผา
ดาวละหมูหลวงน้ำทา
ครับ ใช่อ่ามันจะเป็นเวียงภูขานะครับลอง search เข้าไปตรงนี้ก็จะเจอครับจะอยู่ลึกหน่อยครับ <chuckles> เพราะไปมานานแล้วเออตัวนี้จะดีครับครับ
สวยใหญ่ดีเนาะของป้า
อืมโอ้เน็ตเข้าไวเนี่ยปื๊ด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 เลย
เวียงภูคา ใช่คาหรือเวียงเวียงภูคาใช่ไหม
ครับคอควายอะครับ
ใช่ไหมเวียงภูคา
ครับ
ตุ๊ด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 โอเคนี่ไงมีมี
อืม ครับ อา
YouTube
อ่ามียูทูบยูทูบก็มีครับ
อ่าฮะ ใช่
ครับได้ลงยูทูบด้วยครับ
เอ่อ
อา
มีทางผ่านไปหลงฮะ
อ๋อในของคุณอันแน่ ครับแต่คุณอันแน่เขาไปอีกจุดหนึ่งครับรู้จักคุณอันแน่ on tour ไหมครับ
no
อ๋อ <laughs>
ปกติปกติจะไม่เปิดตัวกับใคร
เออปกติไม่เปิดเนาะ
ไม่ไม่เราเรา
อืมครับครับ
หาข้อมูลก่อน
อ๋อ
อย่างที่ที่ที่มี
ครับ
Discovery เพราะว่าเราอะไรนะเรารัก National Geographic
ครับ ครับ
เราชอบพวกอย่างเงี้ยอืม
อ๋อครับครับคือของผมก็จะเป็นสไตล์นี้แหละครับครับอะไรที่มัน
ชอบเดินเดินป่าเดินเขา
ครับ ครับ
เอ่อปีน
ใช่ครับ
ไป
ครับพวก ADVENTURE ต่างๆนะครับแล้วก็ของผมมันจะเป็นไม่เหมือนเพื่อนในประเทศลาวคือจะเข้าไปในป่าตลอดนะครับแล้วก็เพื่อนๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกมาเลเซียสิงคโปร์ญี่ปุ่นอย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะ อืมอืมอืมมันจะมีกวนกันอืม
คนไทย นะครับเข้าไปในป่าลึกๆเอ่อประมาณสักเจ็ดวันนะครับอย่างเงี้ยครับแคมป์ในป่า
อืม
ครับ
คุณป้า
จะเป็นอย่างงี้ครับ
อืม
มันจะมี trail แบบเดินแบบสบายๆ
อืม
ไม่ลำบากแล้วก็มี trail แบบลำบากปานกลาง
อืม
แล้วก็มี trail แบบลำบากมากๆนะครับ
อืม
แล้วก็อ่าเป็นรถออฟโรดในการเดินทางอย่างงี้ครับกางเต็นท์นอนอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับครับผมพรุ่งนี้เข้าจีนแล้วเนาะ
ค่ะ
อ๋อ
พรุ่งนี้ก็จะไปขึ้นรถไฟ
ครับ
อ่าไปจีน
ครับไปถึง
เป้าหมายเราอยู่ที่จีนไปลี่เจียง
ครับ ไปลี่เจียงใช่ไหมครับ
แย่
อ๋อครับๆๆๆอ๋อ
ไปลี่เจียง อ่าไปเชียงกิล่า
ครับครับ
แปดวันแล้วก็กลับมาเส้นทางเดิม
ครับ ครับ
ช่วงก่อนเราไปทางนู้น
ครับ
เราไปเวียงจันทน์ไปหลวงพระบาง
ครับ อืม
เอ่อแต่ก็ขึ้นนะเวียดนามเราก็ไปขึ้นมา
ครับ อ๋อ เวียดนามคงไม่พลาดซาปาเนาะ
ซาปายังไม่ได้ขึ้นแต่ไปทางนู้นไปไปกลางกันอยู่นะ
อ๋อเลยครับ อืม ครับครับครับ
ซาปายังไม่ได้ไป
มีโอกาสไปซาปานะครับสวย
แต่ซาปาน่าจะไป
ถ้าไปช่วงประมาณสัก เดือนธันวามกรานะครับช่วงนั้นรู้สึกว่าหิมะตกแล้วนะ
ประมาณ นั่นนะกำลังมันจะชนกับที่จะไปอเมริกายังไม่แน่ใจ
ครับ อืม
กำลังนัดกันอยู่ว่าจะไปกำลังไม่รู้ว่าจันทร์ก่อน
อ๋อครับครับขากลับกลับมาที่หลวงน้ำทาเหมือนเดิมแล้วก็ออก
ใช่ใช่เพราะว่าเราเรามากรุ๊ปทัวร์
ครับอ๋อ
มากรุ๊ปทัวร์แล้วกับ
อ๋อเพื่อนๆกันทั้งหมดเลยใช่ไหมครับนี่
เป็นรุ่นน้องใช่เป็นเพื่อนเพื่อนกัน
อ๋อ ครับครับครับขอให้เที่ยวสนุกนะครับเดินทางปลอดภัยนะครับ ครับผมครับขอบคุณครับ
โชคดีนะในการขึ้นเขา
<laughs> เช่นกันนะครับ <laughs> อ่า ก็เป็นพี่ๆที่น่ารักนะครับ ฮะเจอพี่ๆน่ารักมาก นะครับเดินคุยได้เลยเนี่ย
เขาจะไปไหน
อ๋อแต่ว่าข้างหลังน่ารักกว่าเปล่า
ไม่ หาฟัน
ฮะ เออข้างหลังน่ารักกว่านะ แน่ไม่ว่าถึงว่าถึงนั่ง ทั้งนั่งทั้งยืนนั่งนาน ว่าเอ๊ะทำไมทำไมเดินหนีพี่เฉยเลย
เลือก location ในการยืนรอ
อ๋อเหรอ มันเป็นอย่างนั้นเหรอ เออคนเรานี่ก็อย่างนี้แหละเนาะ นะ อะไรดีๆ สวยๆอร่อยอร่อยขาวๆไม่ยอมเรียกพี่มันแล้ว
มีเงินลาวอีก
โอ้นี่
นะ
เป็นคนไทยอยู่ประเทศลาวต้องใช้เงินกีบนะครับ
ใช่ครับ
อืมเป็นฟ่อนๆเลย ใช่ไหม
ไม่มีบัญชีครับ บัญชีมันตรวจสอบได้เราห้ามพก
เออ อ๋อ แมนได้แมนได้เราต้องเฮ็ดจังซั่นได้เออซั่นบ่ได้ได้อ่า จอก จอกจอกเท่าไหร่
อร่อยครับ
ฮะ สาวพัน
อร่อยไหม
อ่าแซ่บบ่
ชิมหรือยัง ชิมหรือยัง
ซิมแล้ว
ไม่อร่อยเอามาคืน
แซ่บแล้วอ๋ออ่าน้องครับเงินทอนเปลี่ยนเป็นเบอร์โทรได้ไหม งัวซั่นได
น้องเขาบอกมึงเอาเงินทอนไปเหรอ
<laughs> แนวนั้นวะโอ้เนาะแสดงว่าเฮานี่ใส่บ่เป็นเด้นี่เอ้ยบ่แม่นใส่บ่ได้เด้นี่ เจ้า อ่าเห็นไหมทำให้น้องเขา แบบไม่มั่นใจลังเลลังเลอยู่พักใหญ่เฮ้ยจะเอาจะเอาจะเอาเงินหรือจะให้เบอร์อะไรเงี้ย
ผมว่าน้องเขาเริ่มกลัวเราแล้ว
เหรอ <laughs> งั้นเราก็เดินทางต่อครับ เพื่อนๆครับก็คงจะล่ำลาเพื่อนตรงนี้นะครับนะแล้วก็เอาไว้ติดตามชมในคลิปต่อไปนะครับพรุ่งนี้เช้าเราจะไปเดินตลาดกันนะครับครับผม
เตรียมตัวลำบากพรุ่งนี้ครับ
เตรียมตัวลำบาก <laughs> ครับสวัสดีครับ
You just gotta hold on tight. You gotta get, gotta get up, gonna make it through this time. Everybody go down, all the way down. You just gotta hold on tight. You gotta get, gotta get, gonna make it through this
สนับสนุนการเดินทางโดย